ต่อไปรายได้อื่นๆ รายได้อื่นก็คือรายได้ที่ไม่ได้เกิดจากการดำเนินงานหลักของเรานะครับ แต่เกิดจากผลประโยชน์ที่เราได้รับเป็นเหมือนสิ่งที่มันเข้ามาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมอาจจะขายเศษวัสดุ ที่มีอยู่ในกิจการก็ได้นะครับ ไปขายแล้วได้เงินเข้ามาก็ต้องถือเป็นรายได้อื่น เช่น ขายเศษผมได้เงิน ขายอะไหล่รถมือสองได้เงินมานะครับ ก็ถือเป็นรายได้อื่นๆ หรืออาจจะเกิดจากการที่เราเนี่ยนำเงินไปฝากธนาคาร และได้รับดอกเบี้ย ซึ่งดอกเบี้ยที่เราได้รับเรียกว่าดอกเบี้ยรับถือเป็นรายได้ของกิจการนะครับ หรืออาจจะเกิดจากการที่เราเนี่ยนำเงินไปซื้อหุ้นเล่นหุ้นนะครับ แล้วได้รับผลประโยชน์มาในรูปแบบของเงินปันผล เงินปันผลก็ต้องถือเป็นรายได้ของกิจการด้วยนะครับ เพราะว่ากิจการได้รับเงินเข้ามานะครับ นี่ก็คือความหมายนะครับของรายได้ซึ่งแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับ หมวดที่ห้านะครับก็คือหมวดค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายก็คือเงินที่การได้จ่ายออกไปนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้ผมจะแบ่งแยกออกเป็นสองกลุ่มก็คือค่าใช้จ่ายในการขายและค่าใช้จ่ายในการบริหารนะครับเรามาดูค่าใช้จ่ายในการขายกันก่อนนะครับ ค่าใช้จ่ายในการขายก็เกิดจากค่าใช้จ่ายที่มันเกิดจากกระบวนการขาย หรือสิ่งที่ทำให้เกิดการขายของกิจการได้นะครับ เราก็เลยเรียกว่าค่าใช้จ่ายในการขาย เช่น ค่านายหน้า ค่านายหน้าก็คือแรงจูงใจนะครับที่การมีให้กับพนักงานเพื่อให้พนักงานนะครับ ขายสินค้าได้จำนวนมากๆ เมื่อพนักงานขายสินค้าได้จำนวนมากๆแล้ว กิจการก็ควรจะต้องจ่ายค่านายหน้าให้กับพนักงานนะครับ หรือค่าขนส่ง ค่าขนส่งกรณีที่กิจการนะครับ ส่งของไปให้กับลูกค้านะครับ เงินที่จ่ายไปสำหรับการเดินทางเราก็เรียกว่าค่าขนส่งนะครับ หรือค่าโฆษณา ค่าโฆษณาเช่น เราต้องการขายสินค้าเราก็เลยไปจ่ายค่าโฆษณาสินค้าอาจจะทำมาในรูปแบบของใบปลิว หรือสื่อต่างๆ ทางโทรทัศน์วิทยุนะครับ ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเราก็เลยเรียกว่าค่าโฆษณา เพราะว่ามันก่อให้เกิดการขายเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีอีกมากมายนะครับ ต่อไปนะครับ ค่าใช้จ่ายในการบริหาร คำว่าค่าใช้จ่ายในการบริหารคือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารกิจการ หรือเราอาจจะมองว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่เกี่ยวข้องกับการขายทุกอย่างก็อยู่ในค่าใช้จ่ายในการบริหารทั้งหมดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าน้ำค่าไฟก็เอาไว้ใช้ในกิจการนะครับ เราก็เลยถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารนะครับ หรือค่าซ่อมแซม ค่าซ่อมแซมเวลาที่อุปกรณ์มันเสียนะครับ อาคารชำรุดเสียหายนะครับ เงินที่จ่ายไปสำหรับการซ่อมแซมก็ถือเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหาร เงินเดือนนะครับ ซึ่งเป็นเงินเดือนที่ไม่เกี่ยวกับเงินเดือนพนักงานขายนะครับ เป็นเงินเดือนโดยทั่วๆไปก็อยู่ในค่าใช้จ่ายในการบริหารนะครับ ค่าประกันภัย ในบางครั้งกิจการอาจจะทำการประกันภัยโรงงาน ประกันภัยเครื่องจักร เงินที่จ่ายไปก็ถือเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการบริหาร ค่ารับรองลูกค้า ซึ่งตรงนี้ก็เกิดจากการที่กิจการนะครับ พาลูกค้าไปตีกอล์ฟ พาลูกค้าไปทานอาหารนะครับ พาลูกค้าไปพักตามโรงแรมต่างๆ ตรงนี้นะครับ เพื่อ ให้การดูแลลูกค้านะครับ เงินดังกล่าวก็ถือเป็นค่าใช้จ่ายในการรับรอง ซึ่งอยู่ในกลุ่มของบริหารด้วย และยังหมายถึงดอกเบี้ยจ่าย ดอกเบี้ยจ่ายก็คือค่าใช้จ่ายนะครับ กรณีที่กิจการนะครับ ทำการไปกู้ยืมเงินแล้วก็ต้องเสียดอกเบี้ยนะครับ ให้กับผู้ที่ให้กู้นะครับ เงินดังกล่าวที่จ่ายไปก็เรียกว่าดอกเบี้ยจ่าย แล้วก็ยังมีอีกมากมายนะครับสำหรับค่าใช้จ่าย หรือผมอาจจะสรุปว่าค่าใช้จ่ายนั้นก็แบ่งออกเป็นแค่เพียงสองกลุ่มนั่นเองก็คือค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร ในบางครั้งเราเรียกคำว่าค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารว่า ค่าใช้จ่าย ดำเนินงาน ตรงนี้ที่ผมพูดเรื่องค่าใช้จ่ายนั้น ผมยังไม่ได้พูดถึงตัวภาษีนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วภาษีจะอยู่ในขั้นสุดท้าย